กำลังจะย่างขึ้นบันไดครับ จะกราบนมัสการครูบาอาจารย์อยู่วัดป่าเขาดินพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ บันไดที่พี่น้องเด้อ บันได จะขันก็หัวหน้าไง บันไดร้อยคือว่าคือ200บันได โอ้บ่ดอกกำลังไก่โดนมาแล้วหัน ซ้ำนี่ก็ยางตายออกแล้วพี่น้อง ครับ ร้อยก็ขันประมาณโอ้ย200ก็ขันบ่ ประมาณ200ก็ขันครับบันได วัดภูดินวนาราม อำเภอน้ำพองขอนแก่นเฮาครับ ผู้ใดบ่เคยมากอะ เรียนเชิญนะพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ รอบข้างรอบเอว มีแต่ป่าครับมีแต่ป่าทั้งเขา ไก่ป่าก็มีครับพี่น้องไก่ป่าก็มี บรรยากาศดี บ่าวเลาะฮ้านก็เคยมา สมทานศีลแปด ว่ามันสมทาน <laughs> มาบวชชีพราหมณ์ครับ มาบวชชีพราหมณ์ อยู่เป็นประจำครับพี่น้องครับ ใกล้สิฮอด